สวัสดีค่ะ ในนามเทศบาลตำบลสีมามงคล ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนประตูสู่ภาคอีสาน ดินแดนที่เป็นมงคลดั่งคำขวัญที่ว่า พระขาวศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตน้อยหน่าพันธุ์ดี มากมีผลไม้นานา เพลินตาธรรมชาติน่าชม อุดมด้วยทรัพยากร เทศบาลตำบลสีมามงคล ได้ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลสีมามงคล เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 ตั้งอยู่เลขที่ 44 หมู่ที่ 7 ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลอื่นดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลหนองย่างเสือ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ทิศใต้ติดต่อกับตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลหนองน้ำแดง และตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และสำหรับการเดินทางเข้าสู่เทศบาลตำบลสีมามงคล สามารถใช้เส้นทางหมายเลข 2 ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 152 กิโลเมตร และที่สำคัญยังสามารถเดินทางได้ทั้งรถยนต์และรถไฟอีกด้วย โดยมีภารกิจหน้าที่ในการดูแลความสงบความเรียบร้อยของประชาชน ส่งเสริมพัฒนาเด็ก สตรี ผู้สูงอายุ รวมไปถึงการดูแลซ่อมแซมถนนหนทาง ให้สามารถสัญจรได้อย่างปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ไฟไหม้ น้ำท่วม ต้นไม้ล้มขวางทางการจราจร ทางเทศบาลตำบลสีมามงคลของเรา ยินดีรับใช้และให้บริการอย่างเต็มที่อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสีมามงคล 2 ศูนย์ด้วยกัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสีมามงคล โรงเรียนบุญบันดาลวิทยานุสรณ์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสีมามงคล โรงเรียนเบทาโกรวิทยา มีโรงเรียนในเขตพื้นที่ 4 โรงเรียน โรงเรียนกลางดงปุณณวิทยา โรงเรียนมารดาดารุณีรักษ์ โรงเรียนเบทาโกรวิทยา โรงเรียนบุญบันดาลวิทยานุสรณ์ ในวิสัยทัศน์ที่ว่า ตำบลน่าอยู่ควรคู่การท่องเที่ยว วันนี้เราจึงได้หยิบยกสถานที่ที่สำคัญและน่าสนใจมาฝากทุกท่านค่ะ ไปชมกันเลย วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม วัดนี้มีพระพุทธรูปปางประธานพรสีขาวขนาดใหญ่ ชื่อว่าพระพุทธสกลสีมามงคล ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่า หลวงพ่อพระขาว ทางเดินขึ้นไปนมัสการพระพุทธสกลสีมามงคล จะมีลักษณะเป็นบันไดขึ้นสองด้าน ประกอบกันเป็นรูปใบโพธิ์ขึ้นไปบรรจบกันที่องค์พระพุทธรูป และมีบันไดทั้งสิ้น 1,250 ขั้น มอหลักหินรัชกาลที่ 5 เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราอยากให้คุณไปเที่ยวชม สถานที่ประวัติศาสตร์การรถไฟแห่งประเทศไทย อยู่ในตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บริเวณที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรปลายราง เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2441 ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ไร่สุวรรณ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ริมถนนมิตรภาพ กับบรรยากาศที่เย็นสบาย พร้อมทิวทัศน์ดอกไม้สวยๆหลากหลายสายพันธุ์ และสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลย คือข้าวโพดหวาน และน้ำนมข้าวโพด ศูนย์วิจัยผลิตผลป่าไม้ นับเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ด้านทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลสีมามงคล โดยกรมป่าไม้ได้จัดตั้งขึ้น นับแต่ปีพุทธศักราช 2499 เป็นหน่วยทดลอง และส่งเสริมการเพาะเลี้ยงครั่ง ให้กับเกษตรกร สวนซ่อนศิลป์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวประเภทแหล่งเรียนรู้เชิงอนุรักษ์ ที่นี่มีความงามตามประสาสวนซ่อนศิลป์ มีทั้งความงามของธรรมชาติ ผสมผสานกับศิลปะอย่างลงตัว กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีรสนิยม เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เทศบาลตำบลสีมามงคล ดินแดนน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก พร้อมต้อนรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งในอนาคต ด้วยความเคารพจากเทศบาลตำบลสีมามงคล ขอขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนเทศบาลตำบลศรีมามงคล หวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้ต้อนรับท่านอีกครับ